นะครับในลำดับต่อไปเพื่อเป็นการสร้างเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ ในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่ดวงวิญญาณของผู้วายชน ทางเจ้าภาพ มีจิตอันเป็นกุศลในการที่จะถวายผ้าไตรเพื่อเป็นบังสุกุล ซึ่งในวันนี้ ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานเป็นจำนวนมากดังนั้นทางเจ้าภาพจึงได้เรียน เชิญท่านผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรติในการทอดผ้า ไตรบังสุกุลดังมีรายนามต่อไปนี้นะครับ อันดับแรก บังสุกุลเดี่ยว บน ชาปนสถานนะครับขอเรียนเชิญ นายสิทธิ์เทียนชัยกำนันตำบลสะเยาทอดผ้า บังสุกุล เปิดครับขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค
ครับขอบพระคุณครับ ครับลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลเดี่ยวบนชาปนสถานอีกท่านหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ศรีพงษ์ฐาน ข้าราชการบำนาญนะครับทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ร่วมเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ขอบคุณครับลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลทั้งสี่ท่านนะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อต่อไปนี้สี่ท่านนะครับทอดผ้าบังสุกุลครับอันดับแรกนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.เสมือนวรเชษฐ์อันดับสองขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ภูมินทร์บุรเพชร อันดับสามขอเรียนเชิญดาบตำรวจระวีคำโพ อันดับสี่ขอเรียนเชิญนายไพศาลคำโพตามนามสี่ท่านขอเรียนเชิญครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ขอตัวแทนนะครับขอตัวแทนหนึ่งท่าน ผอ.เสมือนวรเชษฐ์ผู้ใหญ่ภูมินทร์ดาบราวี แล้วก็นายไพศาลคำโพนะครับ สี่ท่านนะครับ ขอตัวแทนก็ได้นะครับตัวแทนหนึ่งท่านนะครับ เป็น คนตกด้วยนะครับ ครับเพื่อร่วมรับตัดตอนนะครับ ก็เรียนเชิญสี่ท่านต่อไปนี้นะครับทอดผ้าบางสกุลนะครับ ก็หนึ่งขอเรียนเชิญอาสาวปตนรงค์ฤทธิเดช สองคุณแม่ทองคูณวงทวีสามคุณน้าสุวพงษ์เกษาชาติและก็สี่คุณน้าสายแก้วเส้เซียวนะครับ สี่ท่าน ก็สี่ท่านวางเสร็จก็ลงมาเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ รวบรัดตัดตอนนะครับฝนก็จะตกนะครับ ให้ พระคุณเจ้าท่านพิจารณาผ้าไปทีเดียวเลยนะครับทั้งสามชุดนะครับ ชุดที่3นะครับ ขอเรียนเชิญรายชื่อคนนี้4ท่านนะครับ คุณน้าพรสวรรค์บุญร่วมนะครับ และ2สบตซิมมาหมายวงศ์3คุณแม่คูณกาลพักและก็4คุณ พาขวัญรวยสูงเนินนะครับ4ท่าน ทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุโข
ขอบคุณครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติและความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากท่านประธานในพิธีในวันนี้ ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ตำแหน่งของท่านในปัจจุบัน สถานีผู้การอนามัยส่วนจังหวัดศรีสะเกษเขตอำเภอศรีรัตนะ ท่านเป็นผู้ที่ทางเจ้าภาพ ได้ให้ความเคารพนับถือ